ครับวันนี้ก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถ Toyota Hilux Vigo นะครับน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นเบอร์ 10W40 นะครับแล้วก็ตัว Engine Flush นะครับแล้วลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนกรองแอร์กับกรองอากาศด้วยนะครับเลือกกรองอากาศเป็นกรอง datatec นะ เริ่มขั้นแรกเลยนะครับเราเริ่มด้วยการ ฟลัชชิ่ง นะครับเทน้ำยา ฟลัชชิ่ง ของ liquimoly นะครับผสมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับแล้วค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้10นาทีนะครับแล้วค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับน้ำยา ฟลัชชิ่ง จะเข้าไปชะล้างคราบตะกอนภายในนะครับสิ่งตกค้างคราบเหนียวต่างๆนะครับทำให้มันหลุดออกมากับน้ำมันเครื่องเก่านะครับตอนที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับผม เราก็มาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกเลยนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องเก่านะครับจะมีสีดำนะครับแล้วจะไม่มีความหนืดนะครับเพราะว่าน้ำยา ฟลัชชิ่ง นะครับเข้าไปชะล้างสิ่งตกค้างภายในนะครับทำให้น้ำมันเครื่องนะครับไม่มีความเหนียวนะครับน้ำมันเครื่องเก่านะทำให้น้ำมันเครื่องเก่าที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันไหลออกจนหมดนะครับ นอกจากเราจะใช้ในการถ่ายแล้วเรายังใช้เครื่องที่จะช่วยดูดด้วยนะครับทำให้น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยครับออกมาหมดจริงๆจากตัวเครื่องนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องใหม่ที่เข้าไปใหม่เนี่ยได้ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเครื่องก็ควรเปลี่ยนทุกๆครั้งที่มีการถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นกรองน้ำมันเครื่องแท้ของรถโตโยต้าโดยเฉพาะเลยนะครับผม ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเทน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่เลยนะครับน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 10W40 นะครับ Super Leichtlauf นะครับ เกลอนสีฟ้านะครับในเซ็ตก็จะมีเกลอน5ลิตร1เกลอนนะครับแล้วเกลอน1ลิตรอีก2เกลอนนะครับผมตัวนี้นะครับวีโก้ก็จะใช้ประมาณเกือบๆ7ลิตรนะครับผม นี่ครับเทเข้าไปนะครับเบอร์ 10W40 นะครับ เหมาะกับรถยนต์ที่มีเลขไมล์เกิน 150,000 โลขึ้นไปนะเพราะว่าจะดูแลรักษาเครื่องยนต์ได้ดีกว่านะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม ดูที่เลขไมล์สะสมนะครับ สุดท้ายนะครับหลังจากเทน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่รถยนต์ต้องการนะครับ เราก็จะเปลี่ยนกรองอากาศจากกรองเดิมเป็นกรองอากาศ datatec ให้นะครับผมกรองอากาศ datatec นะครับสามารถล้างน้ำได้นะครับใช้งานได้กว่า 100,000 โลนะครับล้างน้ำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับเห็นว่ามันสกปรกเราก็สามารถถอดมาล้างน้ำได้นะครับ แล้วก็จะเป็นบริการฟรีจากทางร้านนะครับคือการทำความสะอาด Air 4 ให้ฟรีนะครับด้วยน้ำยาของ liquimoly นะครับ แล้วก็เติมน้ำยาล้างกระจกให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Liquid Moly เช่นกันนะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดห้องเครื่องให้ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจร้าน Nada Racing Shop ได้เลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์สายด่วนก็ได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ